สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks อยู่ที่ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกับหน้างานสุดท้าทายที่เป็นบ้านพักกึ่งโรงงานสร้างใหม่ เมื่อต้องใช้ทั้งอยู่อาศัยและดำเนินธุรกิจ ระบบน้ำจึงสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง มาดูกันครับว่าเราจะวางระบบน้ำให้ตอบโจทย์ได้ยังไง ตามไปดูเลยครับ ปัญหาที่เจอหน้างานตอนนี้คือ น้ำมีกลิ่นแรงและสีขุ่น ซึ่งไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในโซนที่พักอาศัย ลูกค้าเลยตัดสินใจติดตั้งระบบกรอง เพื่อเคลียร์น้ำให้ใสสะอาด และให้การพักผ่อนในบ้านพักกึ่งโรงงานหลังนี้สะดวกสบาย และปลอดภัยที่สุดครับ เราเลือกใช้ระบบกรองชุด 2 ถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตร ที่ออกแบบมาเพื่อเน้นกำจัดกลิ่นและสีโดยเฉพาะ ถังแรกเราอัดแน่นด้วยสารกรองแมงกานีสและคาร์บอน ทำงานควบคู่กันเพื่อดักจับตะกอนขุ่นและดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ให้น้ำกลับมาใสสะอาด ถังที่ 2 คือเรซินมาพร้อมถังล้างน้ำเกลือ เพื่อดึงหินปูนออกทำให้น้ำนุ่มนวลและไม่เกิดคราบตามสุขภัณฑ์ เราคุมระบบด้วย เกจวัดแรงดัน 150 psi เพื่อเช็คประสิทธิภาพการไหลของน้ำให้เสถียรที่สุด เป็นการจบปัญหาน้ำขุ่นในบางเลนได้อย่างถาวร สรุปขั้นตอนการติดตั้ง เราเริ่มจากดึงน้ำจากมิเตอร์ เข้าสู่ระบบกรอง PremiumDrinks ทันที เพื่อดักจับสิ่งสกปรกก่อนเข้าบ้าน จากนั้นส่งน้ำที่ใสสะอาดไปพักไว้ที่ถังเก็บน้ำ แล้วใช้ปั๊มน้ำแรงดันสูงจ่ายน้ำที่กรองแล้วเข้าสู่ทุกจุดใช้งาน ขั้นตอนนี้ช่วยให้ถังเก็บน้ำสะอาดอยู่เสมอ และมีน้ำใช้ไม่ขาดสายแน่นอนครับ ขอบคุณลูกค้าที่อำเภอบางเลนมากครับ ที่ไว้วางใจให้ PremiumDrinks ดูแลระบบน้ำในโซนที่พัก ใครที่เจอปัญหาน้ำขุ่น น้ำมีกลิ่น ทักมาปรึกษาเราได้เลยครับ เราพร้อมบริการทั่วไทย ฝากกดติดตามช่องไว้ จะได้ไม่พลาดเคสติดตั้งหน้างานจริงแบบนี้ครับ